สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะคุณผู้ชมกลับมาจากหลังสงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณผู้ชมที่กำลังพี่ๆท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขกันมากๆช่วงมาสงกรานต์นะคุณผู้ชมนะฮะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะวันนี้ผมพามาดูรีโวอีกคันหนึ่ง <coughs> สวยเหมือนกันนะฮะดูแล้วนะเดินดูรอบคันแล้วโอเคเลยนะสำหรับ Revo คันนี้นะครับได้เป็นตัว 2.4 E Plus นะฮะสำหรับ Revo สีขาวคันนี้ 2.4 E Plus ปี 18 เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงนะครับราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ 659,000นะฮะฟังไม่ผิดนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ Revo 4 ประตูยกสูงนะ ต้องบอกตามตรงนะฮะถ้า Revo มันราคาเขาโอเคนะโอเคนี่หมายถึงว่าราคาเขาจะประมาณนี้แหละแล้ว4ประตู 600,000 กว่าขึ้นไป นะครับได้และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 18 ด้วย ก็จะมีราคานิดนึง นะถ้าใครที่สนใจยังไงติดต่อมาเนี่ย ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับสำหรับ Revo เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยสวยไหม แจ่มไหมนะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะรับชมกันต่อไปนะครับโคมไฟหน้าแน่นอนนะครับรีโวหน้าหล่อคันนี้เนี่ยชุดโคมไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟ daytime อยู่ด้านบนสวยๆนะครับ งดงามเลยนะฮะสำหรับผิวพรรณนะครับเนี่ยกันชนนะฮะผิวพรรณภายนอกโอเคนะครับไฟหน้าสวยใสนะครับไฟตัดหมอกในกันชนครอบด้วยสีดำเมทัลลิกตัดด้วยโครเมียมอีกทีนึงอีกเส้นหนึ่ง นะครับตามสไตล์ของ ตัวหน้าหล่อเลยรีโวหน้าหล่อเลยนะฮะคิ้วฝากระโปรงเป็นสีดำนะครับกระจังหน้าแล้วก็กันชนเนี่ยเป็นฟินนะฮะเป็นขี้ปลาฉลาม เป็นขี้ปลานะฮะเป็นรังผึ้งนั่นแหละฮะที่แล้วแต่จะเรียกกันเนี่ยบางคนก็จะเรียกขี้ปลาบางคนก็จะเรียกรังผึ้งนะฮะเนี่ยชุดสองอันเนี้ย นะครับ โฉมด้านหน้าหล่อเลยนะครับก็หล่อตามชื่อที่เราเรียกกันนะหน้าหล่อนะครับก็ถือว่าสมส่วนได้รถสีขาวไปใช้งานเป็นเกียร์ออโต้กระบะ4ประตูยกสูงนะครับนี่ล้อแม็กได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน นะฮะ ติดมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะตัวยางนี่ไม่ค่อยสวยแล้วน่าจะเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะเอาตามนั้นนะฮะยางเนี่ยต้องเปลี่ยนแหละ ดอกยางไม่ค่อยมีแล้วแต่ล้อแม็กได้เดิมๆนะดอกยางไม่สวยแล้วเปลี่ยนจบนะครับตัดไปเรื่องยาง นะใครจบคันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยาง โอเคเปลี่ยนให้นะเปลี่ยนให้ไม่ได้ไปเปลี่ยนเองเปลี่ยนให้นะครับว่ากันตามนั้นไปเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยอาร์ครอยอะไรให้เห็นนะครับก็ได้เป็นเดิมๆแบบนี้ไปเลย ไม่ช้ำไม่อะไรนะ ผิวพรรณตัวรถนะครับ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋ม นะฮะได้เดิมๆไปเลยไม่มีบุบไม่มีบุ๋มสีขาวนะฮะพร้อมกับด้านหลัง backdrop สีขาวๆนี้ด้วยนะดูสวยงามสะอาดตานะครับกระจกมองข้างครอบโครเมียมมาเรียบร้อยนะฮะพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับกระจกทุกบาน Toyota 0นะครับเดิมแท้ Toyota นะคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาด้วย นะฮะนี่ เดิมแท้ Toyota นะครับแล้วก็มีฟิล์มเรียบร้อยแล้วด้วยน่าจะเป็น40นะฟิล์มดูไม่มืดมากนะฮะเป็นฟิล์มลามิน่าน่าจะเป็น40นะครับมือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมนะพร้อมกับกันรอยโครเมียมมาให้เรียบร้อย แล้วก็ไปขัดตัวเบ้ากันรอยนี้นิดหน่อยก็โอเคละสวยละสำหรับข้างประตูนะครับภายในเป็นสีดำล้วน นะสำหรับตัว 2.4 E Plus นะครับกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้าไม่มีแถมให้เอางี้กล้องหน้าไม่มีนะครับแถมให้กล้องหน้าจบไปนะฮะแต่กล้องหลังเนี่ยเขาไม่ติดมาให้อยู่แล้วก็ไม่ได้แถมนะฮะจอเป็นทัชสกรีนจอแบบมีกล้องหลังได้ นะฮะ สวยๆนะครับรีโว่คันนี้ นะครับหัวน็อตเดิมๆนะประตูนะครับ ว่ากันไปตามนี้เลยนะหัวน็อตประตูด้านหลังเดิมๆนะครับ 659,000 คุณผู้ชม ได้เป็นเกียร์ออโต้นะเห็นแล้วใช่ไหมฮะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวพาไปดูรอบตัวรถก่อนเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งคนขับแล้วลองสตาร์ทเครื่องดูด้วย นะกระบะนะครับเดิมๆบางๆแบบนี้เคาะให้ดูได้ทุกจุดนะฮะได้กระบะเดิมๆไป นะครับได้4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปนะครับ ไฟท้าย นะครับสวยใส ไม่มีแตกลายงาอะไรทั้งสิ้นนะครับโลโก้โตโยต้านะฮะมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียม นะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับด้านขวานะฮะ Hilux ตัว E Revo ครบถ้วนนะฮะเซ็นเซอร์ถอยอีก2จุดที่กันชนท้าย นะครับสวยๆจบๆนะฮะแม็กเลเนอร์ของโตโยต้า นะมีฝุ่นบ้างนิดหน่อยนะรถ เพิ่งกลับมาจากสงกรานต์นะก็ไม่มีน้องๆเรียกว่าที่ทำความสะอาดนะเขายังไม่ได้ทำงานกันนะมันก็จะอาจมีคราบฝุ่นมีคราบขี้นกบ้างนิดหน่อยต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะยังไงผมก็รีบมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยนะไฟท้ายสวยๆไม่มีอะไรให้เห็นนะกันชนสวยๆ ไม่มีชนไม่มีบุบ นะครับ <coughs> โอเคเลยนะเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของภายในตัวรถกันแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูด้วย นะฮะ แผงประตูนะครับมาด้านนี้ก่อนแผงประตูแดชบอร์ดด้านบนด้านล่างนะฮะเป็นสีดำนะครับตรงกลางคาดด้วยแถบสีเทาแบบนี้นะครับส่วนพนักที่พิงแขนเนี่ยได้เป็นผ้านะครับเป็นวัสดุนุ่มเป็นผ้า นะฮะ สวยๆนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะฮะด้านขวาออโต้ได้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า นี่ประตูด้านข้างเดิมๆเอาซีลเอาเล็บจิกเข้า เดี๋ยวผมโฟกัสให้ นะครับนี่ซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เม็ดอาร์คดูนะครับประตูเม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆคมๆ แบบนี้เลย สวยๆนะฮะ นี่นะครับหัวน็อตนะครับติ๊กเกอร์ลมยางนะ ประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้านะสำหรับตัว 2.4 E Plus นะครับจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะตะเข็บสีขาวนะครับทั้งคู่เลยคู่หน้าเบาะหลังก็เหมือนกันเบาะผ้าเหมือนกันเบาะผ้าสวยสะอาดไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะแน่นๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัย multifunction อันนี้หมุนไว้นะครับตีลังกานิดนึง multifunction สองข้างนะฝั่งซ้ายเนี่ยอันนี้จะหมุนไปอยู่ฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมฝั่งซ้ายจะเป็นรับสายวางสายบลูทูธได้นะ control ในส่วนของเครื่องเสียง นะครับด้านขวาจะเป็นการควบคุมหน้าจอหน้าปัดนะฮะ MID ตรงนี้ นะครับสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวลอง ขึ้นไปบนรถแล้วสตาร์ทเครื่องดูแล้วกันเนี่ย สตาร์ทบนนี้ก็ได้นะครับ ลองนะฮะผมอยู่นอกตัวรถด้วย จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเพลงก่อน โอเคจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะ น้ำมันจะหมดนะฮะ โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรสตาร์ทเครื่องธรรมดาธรรมดาติดปกตินะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถ นะฮะ เลขไมล์สำหรับคันนี้ดูกันนะครับเลขไมล์คันนี้ 178,000 โลคุณผู้ชมไมล์เยอะหน่อยนะครับก็พูดกันตามตรงนะยอมรับนะครับคันนี้ไมล์เยอะหน่อยนะราคาก็ 659,000 นะครับจอทัชกล้องถอยใช้งานได้หมดนะฮะเนี่ย จอทัชนะครับ กล้องถอยเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์ออโต้ ถับมากล้องถอย นะครับกล้องถอยใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับคอนโซลสวยเดิม cooling box อยู่ด้านนี้นะฮะ นี่ นะครับมีให้ครบหมด สวยๆนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มองหากระบะ เป็นรีโวนะครับสีขาว ได้เป็นตัวรองท็อปนะครับ2.4 E Plus นะครับ ถือว่าเป็นรองท็อปจริงๆก็ไม่ได้ด้อยกว่าตัว G เท่าไหร่เลยนะไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์หมดแล้วนะจอทัชกล้องถอยมีให้หมดนะครับมันก็ครบจบในคันเดียวอยู่แล้วนะไม่จำเป็นจะต้องถึงตัวท็อปก็ได้นะครับสำหรับตัว G เนี่ย เบาะผ้าด้านหลังนะแน่นๆสวยสะอาดไม่มีฉีกขาดนะดูผ่านกล้องอาจจะมีขุยๆขาวๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดได้พวกนี้ไม่ใช่ปัญหา นะครับดูแค่ว่าเบาะเดิมเบาะแน่นนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ หลังคาสวยๆไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยเจิม นะประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันนะด้านหน้าห้องเครื่องนะดูสภาพของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับว่ารถเนี่ยมีการชนอะไรมาหรือเปล่านะเครื่องยนต์สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยฮะ โอเคนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันนะฮะเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ได้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ 2,400 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ4สูบแถวเรียงนะครับนี่จุดแต้ม mark โรงงานต่างๆนะของเครื่องยนต์อยู่ครบถ้วนเลยนะฮะสวยๆเดิมๆนะครับเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะนิ่งๆในที่นี้หมายถึงว่านิ่งสำหรับรถกระบะนะครับถ้าจะให้นิ่งเหมือนรถเก๋งก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าอย่างคันนี้ก็ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะฮะเดินแบบนี้ก็ถือว่านิ่งแล้วนะครับ เดิมๆนะฮะแผ่นเพจ นะครับปี 18เห็นครบถ้วนนะปี 18นะครับเสียงดังนิดนึงนะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องนะว่าเดินปกติไม่ได้มีสำลักไม่ได้มีสะดุดอะไรนะครับเดิมๆนะตัวคานนะคานหม้อน้ำ นะครับ สีเดิมๆเทียบกันกับตัวคานขวา นะครับไล่มาเลย นะหม้อน้ำเดิมแท้นะครับ ฝั่งซ้ายนะไล่มาสีเดียวกันเทียบกันได้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับคุณผู้ชมหัวน็อตนะครับ มีการขยับนิดนึงหัวน็อตเนี่ยถ้าดูมองผ่านกล้องไม่เห็นแต่ผมจะบอกให้ตามตรงนะว่ามีขยับมานิดนึง นะครับก็เก็บงานในเรื่องของสีฝากระโปรงนะสีพวกสะเก็ดหินที่กระเด็นขึ้นมานะเป็นรอยหินอะไรพวกนี้นะก็ต้องลูบสีบ้างนิดหน่อยนะครับทำไมต้องถอดล่ะทำสีแบบนี้ไม่ได้หรอนะครับไม่ได้นะฮะต้องบอกตามตรงนะ เพราะเวลาทำสีบนรถเนี่ยมันจะทำให้ตัวสีเนี่ยเป็นลายนะครับเป็นลายน้ำเป็นคลื่นนะฮะ มันจะไม่สวยนะฮะเวลาทำสีก็เลยจะต้อง ถอดฝากระโปรงไปพ่นสีพวกรอยสะเก็ดหินนะครับต้องแจ้งกันตามตรง นะเดิมๆนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องชนนะเพราะซีลด้านข้างเนี่ยเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะเล็บจิกเข้าแบบนี้ซีลด้านข้างเดิมๆนะครับ แผงกันความร้อนนะครับเดิมๆสวยเลยสำหรับแผงกันความร้อนนี่ถือว่าสวยเลยไม่มีฉีกขาดนะไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะครับ เดิมทุกจุด ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหานะฮะรถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ก็ผมมองว่าสวยนะครับ สวยแต่ไมล์เยอะหน่อยคันนี้ไมล์ 170,000ก็ต้องยอมรับสภาพนะว่าไมล์เยอะ นะไม่ว่ากันนะถ้ายังไม่ถูกใจนะครับก็ลองหาคันอื่นที่ไมล์น้อยๆดูนะแต่คันนี้ได้4ประตูยกสูงได้สีขาวนะครับได้ตัวรองท็อปนะ 2.4 E Plus ได้เกียร์ออโต้นะครับผมบอกแล้วก็ ประวัติศูนย์อยู่แล้วนะรถพวกนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลขไมล์ไม่ใช่ปัญหา นะไม่ได้มากจนเกินรับไม่ได้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อน นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากันหน้าสำหรับคุณผู้ชมพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรถ D-Max รถ Revo อะไรต่างๆนะที่เป็นกระบะนะฮะ หรืออื่นๆนะครับก็ติดต่อผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยเอาไป add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์คุยกันก็ได้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเขินนะที่ได้ยินเสียงแล้วเขินนะครับก็ลอง add ไลน์มาคุยกันดูนะครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ